พี่มาจริงๆ เห็นเปล่าเห็นเปล่า ไม่แกงไม่แกงของจริงของจริง พี่มาแล้วครับพี่มาแล้วนะ นี่แฟนคลับมารอกันเพียบเลย ไม่แกงครับนี่ของจริงพี่มาของจริงนะครับ ให้ดูเดี๋ยวให้ดูแชร์วนกันไปเลยครับ นี่แฟนแฟนคลับพี่อิ่ม นี่อ่ะ
ครับก็ยินดีต้อนรับนะครับแฟนคลับ
สวัสดีครับอ้าวสวัสดีครับคุณกิฟต์
ท่านดรสสธีรัตน์สมเด็จวันนี้ท่านเดินทางมาถึงแล้วครับปรบมือดังให้กับท่านสสนะครับ
อ่ะอ่ะอ่ะ นี่แฟนคลับเยอะมากเลยนะครับ
สสไม่เคยทิ้งประชาชนประชาชนก็จะไม่ทิ้งท่านใช่ไหมครับ วันนี้ท่านนำทีมนะครับทั้งโรงพยาบาลนะครับคณะหน่วยแพทย์
อ่ะให้ดูแล้วนะ
อาสานะครับสมาคมแพทย์กองนะครับ ทีมนะครับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ
อ่ะให้ดูแล้วให้ดูแล้ว
ตามที่รายละเอียดที่เราได้ให้ทราบไปแล้วนะครับ
อ่ะให้ดูแล้วให้ดูแล้วให้ดูไลฟ์สดไลฟ์สดไลฟ์ไลฟ์ไลฟ์สวัสดีจ้า
ทีมงาน แล้วก็ พี่น้องท่านใดนะครับ
เอามาแล้ว
ยังพี่บอกยัง
เอาอะไร เอามาแล้วนี่ไง
เอาเหรอ
อายุสิบแปดถึงสามสิบห้าปีครับ เรียนพยาบาลหลักสูตรพิเศษดูแลผู้สูงอายุ
ยังไม่มีใครยังไม่มีใครตรวจเลย
กินฟรีอยู่ฟรีกินฟรี เรียนแล้วมีงานทำด้วยครับพี่น้องก็
อ่ะเป็นกำลังใจให้นะครับน้องๆทุกคน